ไปยังเข้าคิวเข้าคิวการให้แต่ว่าจะต้องมีกฎระเบียบกันหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณจำนวนเยอะหนู นะคะ รับบัตรคิวแล้ว8:30กลับเข้ามานะจ๊ะ หน้าที่ดูแลต่างหากนะ บริการเขียนใบถอนรับบัตรคิวอะไรต่างๆ อาคารรับรองฝั่งนู้นเลยค่ะ
มันมีแต่เงินเก่า
เอาแถวเดียว เอาแถวเดียวนะ เอาแถวเดียว50คิวนะคะ ตรงนี้
ได้อยู่ตัว
ดีใจหลายที่ นายกคนนี้เพิ่นทำงานเก่งงานดี น้ำท่วมกับปานนั้นเงิน คนจนกับปานนั้นเพิ่นก็แจกจริงอีหลี ปานนั้นว่าแม่นเพิ่นสิบ่แจก ชาวบ้านกันเว้ากันทั่ว เพราะนั้นเพิ่นให้อีหลีพากันดีใจว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อนายกเอ้ย
เงิน10,000สิเอาไปซื้อหยังครับ
เงิน10,000สิไปซื้อของห้องซีบตัว ซื้อเขาซื้ออะไรกิน เป็นไอ้ต่ออายุไปตัวคนเฒ่า ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆดีใจหลาย ผู้เขามาเอาแต่หมู่บ้านนี่ก็มียายผู้ใดมาหมู่บ้าน
ดีใจดีใจ
อ๋อ แล้ว ตาสิเอาไปซื้อหยังครับมัน
โอ้ยใส่ใจในครอบครัวครับสารพัดสารอันที่ซื้อ
อ๋อ
หลายอันหลายอย่าง ขอบคุณรัฐบาลนะครับช่วยเหลือคนจน
ต่างหากนะบริการเขียนใบถอนรับบัตรคิวอะไรต่างๆ อาคารรับรองฝั่งนู้นเลยค่ะ
เครื่องมันเลื่อนมาก
ครับต่อคิวเลยครับ
ของหนูมันเข้าจากกับ
ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณดีใจประชาชน ดีใจที่สุดครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
มื้อนี้ได้อีหยังครับได้ บัตรสวัสดิการหรือ
รัฐสวัสดิการครับ
เงินส่วนนี้จะเอาไปเฮ็ดจังไดครับ
ไปซ่อมแซมบ้านครับ
อ๋อ